วิธีเติมเงิน G-Wallet เข้าแอปเป๋าตังเพื่อใช้กับคนละครึ่งพลัสถ้าเราใช้แอปกรุงไทยอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเติมง่ายมากเลยครับ ให้เราเข้าแอปเป๋าตัง เสร็จแล้วเราจะเติมจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดเข้าหน้า G Wallet ก่อน เพื่อมาเช็คดูได้นะครับว่า ตอนนี้เงินใน G Wallet ของเรามีเท่าไหร่และเรานะครับสามารถกดเติมเงินปุ่มตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากด Krungthai NEXT ปุ่มกลางตรงนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งเข้าแอปธนาคารกรุงไทยแบบนี้ ก็ให้เราใส่รหัสเข้าแอปกรุงไทยได้เลย เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาป้อนจำนวนเงินที่ต้องการจะเติมเข้า G Wallet ในช่องนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เรานะครับจะเติมกี่บาทก็ได้นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีขั้นต่ำจากตัวอย่างนะครับเบนจะเติม 200 แล้วกันนะครับ ก็ให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปถ้าข้อมูลถูกแล้วนะครับ ให้เรากดยืนยัน จากนั้นจะขึ้นสลิปมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดกลับไปยังเป๋าตังโอเคครับ เพียงแค่นี้นะครับ เงินก็จะเข้าใน G Wallet เข้าในแอปเป๋าตังแล้วนะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้เงินนี้ไปสแกนใช้คนละครึ่งพลัสได้นะครับ